พาเลาะขับรถตุ๊ก
เลาะตลาด <laughs> เลาะตลาด
ๆไปเลาะตลาดกัน ไปรถตุ๊กตุ๊ก
เราหันไปทาง เอแหละ
ในรถตุ๊ก
น้อยเลย
นี่ ขับเลาะตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กเลาะเมือง
กขาก่อน
นี่ไงเนี่ยดัน
กลัวเหรอ ดันไว้
ดัน ใช่ดันใช่ใช่
เออไม่ตกหรอกเพราะอยู่นี่แคมนี่
ไม่ร่วงหรอกนี่นี่ไงที่จับ
<laughs> สนุกอ่ะ
เออ นี่
ที่จับอยู่ด้าน
มันเสียวดีใช่ไหม
บรรยากาศ
ข้างบนน่ะด้านจับ
ค่ะ
เออ มันลมพัดดี
ก็ทำไว้อย่างดีเลยเนาะ
นี่ สนุกไหมป้าถอน
คือตุ๊กตุ๊กยังโหนะภาษาอะไรขึ้นสิ <laughs> สี่ประตูก็โหนจะมากลัวอะไรไม่รู้ อ่า นึกว่าจะหนูนึกอยู่ว่ารถใครตุ๊กตุ๊กอันนี้ เนี่ยได้รถเรา
รถตุ๊กตุ๊ก
เห็นอย่างเงี้ยแพงนะ
แข่งรถ
ค่ะ
อืม
เก๋งที่ผมขับอยู่
มี
อ๋อ
200,000ก็ซื้อไม่ได้นะ
อืม
รุ่น limited ใช่ไหมคะเนี่ย รุ่น limited นี่
เนี่ยอย่างนั่งห้างอย่างนี้
นี่นี่นี่
ค่ะ
ห้างอย่างเงี้ย
เออโอ้โห
<laughs> เออ
ตัวนี้น่าจะอยู่ระดับ80,000
อ่
อ่า
ถ้าขาย
า
รวมทะเบียนรวมอะไรพวกนี้ไงน้อย
แล้วตอนนั้น
อืม
ตามผมว่าหลักแสน
เพราะว่า เดี๋ยวหนูนั่งกลางก็ได้เดี๋ยวเจ๊มานั่งริมก็ได้
<laughs> นี่ซิ่งเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดกันนะคะ ไปตุ๊กตุ๊ก
ในเมืองต่างจากบ้านนอกตรงไหนแจ๊พี่ก็มองว่ามันก็ต้องไปตลาดหากินเหมือนกันไหม
อ่า
ค่ะ
เหมือนกัน ต่างกันรถเยอะ
เพียงแค่วิถีชีวิตการทำงานอะไรต่างกันเฉยๆอ่ะ
อ่า ก็เหมือนกัน ตอนเช้าหากับข้าว ทานแล้วก็ไปทำงาน
แล้วเนาะ นี้เนาะ
เหมือนกัน การใช้ชีวิตอยู่แบบปกติ
ใช่ ใช่
ทั่วไป
อย่างบางทีอย่างเงี้ย บ้านนอกเรารู้จักกันบ้านเรารู้จักกันหมดเราสนิทกันนู่นนี่นั่นเอาจริงๆแล้วหนูมองว่าไม่ใช่หรอกพี่
อ่า อ่า
คนในเมืองนะ <coughs> บ้านติดกันนี่ไม่รู้จักกันไม่เคยพูดไม่เคยคุยกันมันก็ไม่ใช่นะพี่
จ้ะ มันอยู่ที่เรา
อ่าฮะ
มันอยู่ที่เราว่าเรามีมนุษยสัมพันธ์ไหม
อ่าใช่
ค่ะ
ใช่ไหมเออมีอะไรอะพี่เอานี่มาฝาก
ใช่ค่ะ อ่า
พี่เอาไอ้นั่นมาฝากอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่เราอยู่กันมาตั้งแต่
อ่าฮะ
ต้องมี
มันมีกันอยู่แล้ว
อ่า
ที่เราจะมีหรือเปล่าไง
ใช
ค่ะ
จะมาบบอกว่าไม่รู้จักเพื่อนบ้านไม่อะหนูรู้จักหมดนะ
่ อ่า
โอ้หนูไปอยู่โคราชเพื่อนหนูเต็มหมดบ้าน
ไปที่ไหนก็มีเพื่อน
คืออย่างบางทีแบบพี่เขาเหมือนไปใต้อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดเขามีสตอนะเขาก็เอาสตอมาฝากเราอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะมาค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่า ไปลงใบเหลียงอะไรเงี้ยเขาก็มาฝากเรา
อ่า
หรือเราแบบมีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างไปบ้านเจมาใช่ไหมหรือหนูไปตรงกุ้งมาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะพี่หน่อไม้อะไร